จากการที่กองทัพอากาศได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่จะเข้าสู่กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค One of the Best Air Force in ASEAN ด้วยการเสริมสร้างสมรรถนะ และความพร้อมของกองกำลังในมิติทางอากาศ มิติอวกาศ และมิติไซเบอร์ ภายใต้การปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง Network Centric Operation หรือ เอ็น ซี โอ ตามกรอบยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ ยี่สิบ ปี เพื่อเตรียมความพร้อมกับภัยคุกคามทุกรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในการขับเคลื่อนกองทัพอากาศ ยกระดับความสามารถการปฏิบัติการแบบ เอ็น ซี โอ ที่จะต้องทำงานสอดประสานกันใน สาม มิตินั้น มีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการขับเคลื่อนคือ ซอฟต์แวร์ ด้วยเจตนารมณ์ของอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่เล็งเห็นถึงความจำเป็นของการพัฒนาซอฟต์แวร์ในกองทัพอากาศ เนื่องจากมีข้อจำกัดในด้านลิขสิทธิ์การใช้งาน การบำรุงรักษา และการปรับปรุงซอฟต์แวร์ จึงได้ริเริ่มให้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ในกองทัพอากาศอย่างมีรูปธรรม โดยให้มุ่งเน้นการตอบสนองต่อความต้องการ และการปฏิบัติงานของกองทัพอากาศอย่างเต็มที่ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ การวิเคราะห์ ออกแบบ การพัฒนา การทดสอบ การใช้งาน และการบำรุงรักษา การดำเนินงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถด้านซอฟต์แวร์ ทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ในกองทัพอากาศ เป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก และผลักดันให้เกิดการพิจารณาจัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศขึ้น ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ได้รับการอนุมัติให้เป็นอัตราจริง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับการบรรจุเพิ่มเติมในอัตรากองทัพอากาศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใช้อัตราเฉพาะกิจหมายเลข สามศูนย์แปดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญของศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ที่พร้อมรับพันธกิจและเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนกองทัพอากาศ จึงถือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันสถาปนาศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารและบังคับบัญชาของพลอากาศตรีสมนึกโพสี ผู้อำนวยการศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ นาวากาศเอกทัชพงษ์นินอุบล และนาวากาศเอกประเสริฐนาครักษา รองผู้อำนวยการศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ โดยมีการจัดแบ่งส่วนราชการออกเป็น ส่วนบังคับบัญชา แผนกธุรการ กองควบคุมมาตรฐานซอฟต์แวร์ กองวิศวกรรมซอฟต์แวร์ และกองบูรณาการและสนับสนุนซอฟต์แวร์ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศมีพันธกิจหลักในการดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดมาตรฐานซอฟต์แวร์และข้อมูล การสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ ตลอดจนการบูรณาการและสนับสนุนซอฟต์แวร์ โดยครอบคลุมทั้งซอฟต์แวร์เพื่อการยุทธและระบบสารสนเทศสนับสนุนและการบริการ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ พร้อมที่จะขับเคลื่อนกองทัพอากาศ ตามแถลงนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศที่กล่าวไว้ว่า ต้องเสริมสร้าง พัฒนาขีดความสามารถกำลังพลด้านดิจิทัลซอฟต์แวร์ และประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองทัพอากาศ เพื่อนำกองทัพอากาศสู่ความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ Unbeatable Air Force